กันค่ะ สามขีดกรรมการกับสามขีดเราไม่เท่ากันนะคะ สาวๆถามสาวๆเนี่ยเป็นไงบ้างคะตอนนี้ความรู้สึก อยากแล้วค่ะ เออหมดไหมล่ะหมดไหมล่ะ หมดค่ะ นี่คุณคะแถวหน้าเขามั่นใจมากเลยนะแถวแถวกลางนี่ไม่ได้ให้ความมั่นใจ มั่นใจไหมหมดไหมคะ
ตอนนี้ก็มา
แต่หน้าตาท้อแท้มากเลยนะ
ชมบรรยากาศการ กินทุเรียนแข่งกันพี่น้อง
ไม่เป็นไรบอกแล้ว เอาเท่าที่ไหวเอาเท่าที่ไหว
อันนี้บรรยากาศ อยู่ที่วัด ท่าไม้พี่น้อง
แถวหลัง ยังไงดีคะ ยิ้มมีพิรุธไหวไหมคะ
ไหวครับ
แต่เสียงแต่เสียงไม่ไหวแล้ว
แข่ง
เสียงดูท้อแท้มาก
แข่งกัน กิน
สาวสวยของเราคุณกิรติ
ทุ ทุเรียนพีพี่น้อง
ตัดสินใจมาช่วงสุดท้ายที่เรารับสมัคร เห็นเราเป็นไงบ้างโอเคไหมคะ หมดค่ะ ที่ใฝ่ฝันของเราเลยคืออย่างนี้ อันนี้เลย เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวนะ อันนี้คือให้กำลังใจมากเลยอะ เดี๋ยวเดี๋ยว
ตอนนี้กำลัง
พี่คะ
จะเริ่มแข่ง
อันนี้ดูให้กำลังใจมาก อ่าหลวงพี่คะ
โคตรโหดเลย
เดี๋ยวนะ
มาแล้วฮะ พี่ๆจากอะไรฮะ โรงพยาบาลกระทุ่มแบนนะฮะ เตรียม
แต่บางทีเรา
รถเข็นมาให้เลย
เราก็ไม่อยากใช้บริการนะ
<laughs>
หรือต้องมาสองเตียงไหมไม่ได้
ตอนนี้กำลังจะ
เราอยากเราอยากเลยดีกว่าเนาะยืนเงียบๆเนาะยืนเชียร์กันดีกว่าเนาะ
เริ่มแข่ง กิน
อ่ะตอน
ทุเรียนพี่น้อง
ตอนนี้ปุยฝ้ายมาแล้วนะครับ แล้วก็ผมมาแล้ว
เก็บ
อ่ะขอ
เดี๋ยวมาเป็นกำลังใจ
เดี๋ยวขอเสียงปรบมือนะคะให้กับศิลปินดาราของเราหน่อยค่ะ
บรรยากาศ ให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชม
สวัสดีครับ แล้วก็ไม่ได้บอกได้กล่าวกันเลย อยู่ดีๆก็โผล่เข้ามาโพรงโพรง
รวมด้วยสักนิดไหมคะ
ได้ฮะ
ไหมคะ
พี่ฝ้ายมาเชียร์
พี่ฟ้าเอาไหมคะ
อ่ะฝ้ายไปกินเหรอ
มาเชียร์หรือยังไง อ๋อ
เก็บชีวิตไว้ไว้ไว้ตั้งท้องเถอะ อย่าไปกินอะไรเยอะแยะเลย ไหว
บรรยากาศ
ข้าวเหนียวทุเรียน
ไหม
ที่วัด
ไหวครับ
ด้วย
เคยกินอาหารมากสุดกี่กิโล
สองโลครับ
ข้าวอย่างเดียวเหรอ
ได้ครับ
โอ้ตาย เกือบครึ่งถุงเล็กแล้ว <laughs> คุณไปดูดิปุยฝ้ายลองไปดูดิว่า ดูว่าคนไหนคิดว่าน่าจะ
ดูมีแววใช่ไหม
คนนี้เนี่ยอันดับสองปีที่แล้วห้าโล
คนไหนนะคะ
ใช่ป่ะ
คนไหนอันดับสอง
พัทยา
อ๋อพี่คนนี้เขาดังมากในเรื่องของการกินกินจุ
คุณจงจิต
เคยเห็นไหม
อืม
อ๋อ
อันนี้คุณอรนุชเคยกินข้าวมากสุดกี่กิโล
นับไม่ได้
นับไม่ได้เลยเหรอ
กินจนอิ่ม อ๋อปกติเป็นคนทานเยอะเหรอคะ
จริงหลายโลเลยเหรอ
ปกติเป็นคนทานเยอะเหรอ อุ
โอ้โห
้ ยอุ้ยแล้ววันนี้เดี๋ยวนะพี่พี่พี่จงจิต
ทานเปลืองซะด้วย
เจ๊อ้อยวันนี้เจ๊อ้อยกะว่าจะมาคว้าแชมป์ไหม
นี่เน้นเร็วค่ะไม่เน้นจุ
อ๋อเน้นเร็วไม่เน้น
วันนี้เน้นเร็ว
อ๋อคือต้องกินให้หมดอันนี้ใครหมดก่อนชนะอันนี้ก็ไม่กี่กิโลเองนะฝ้ายลงได้นะเว้ย
โอ้ ลงไปนอนได้เลยเตียงนั้นน่ะนะคะเดี๋ยวในนี้มีใครเคยแข่งมาแล้วบ้างคะ
เคยแข่งใครเคยแข่งฮะ
หนึ่งสอง
ไม่เคยครั้งแรกเหรอ
ครั้งแรก แล้วพี่
ไม่เคยเหมือนกันแต่นี่ตัวใหญ่
ตัวใหญ่
เอาเร็วนะเอาเร็วนะ
พี่บอยสาม
นี่
เคยแล้ว
เคยไหม
ไม่
ครั้งแรกเหมือนกันครั้งแรกเหมือนกัน
นี่ไม่กินข้าวตั้งแต่สามเดือนที่แล้ว เพื่อรอมาแข่งวันนี้เลย
แต่ตอนนี้ขอเปิดตัวพีทอีทแหลกครับผม
เอ้ยไม่มา
ไม่มา
โอ้ยก็แย่สิ โอ้ยแต่นี่เคยแข่งกับพี่พีทอีทแหลกแล้วนะ
เคยป่ะ
เคยแล้ว
ของแปลกๆแข่งกันแล้วใครชนะ อ๋อแกหนูกินอึ่งไงไปดันกินแปลก
ไม่ได้ก็เลยชนะไปเลย
ก็คือวันนี้กติกาก็คือใครหมดก่อนชนะ
นะคะ
เหลือเวลาอีกกี่นาทีเจ็ดนาทีเราจะเริ่มตอนเที่ยงใช่ไหม เหลือได้เลยใช่ไหม
อุ้ยต้องถามความพร้อม
พร้อมไหมทุกคน พร้อมไหมทุกคน อ่ะเดี๋ยวให้แนะนำตัวกันคนทีละคนก่อนนะฮะอ่ะแนะนำตัวครับ
ชื่ออรนุชนามเมือง
อ๋อแนะนำคนละยี่สิบนาทีเหรอคะ อ๋อ
ชื่ออรนุช สู้ค่ะ
อ่า
ชื่อเจ๊ก้อยค่ะ
เจ๊ก้อย
สู้ค่ะ ห้าสิบห้าสิบค่ะ
แล้วตัวเล็กนิดเดียวนะ
เออชื่ออะไรครับ
ชื่อเอ็กซ์ครับ ก็ต้องพยายามให้เต็มที่ครับ
มีเวลา ยี่สิบ นาทีเท่านั้นนะฮะ ยี่สิบ นาทีเท่านั้นนะฮะอุ้ยโอ้โหใครอ้วกเนี่ยตรงนี้มี
ยังยัง
อ๋อ
ยัง
ชื่อแก๊ปครับ คิดว่าจะแพ้
เฮ้ยถือว่าได้มากินใช่ไหม โอเค คุณ
กิติชัยครับ ชนะแน่
นี่
จริงป่ะเคยกินเยอะสุดในชีวิตกินข้าวไปเท่าไหร่
สองกล่อง
อ๋อ
ฮะ
พี่สองกล่องไฟก็กิน
สองกล่องเหรอ
ฮะ
กล่องข้าวเหรอโอ้ยฉันก็กินได้ ไม่ต้องไปเอิดเขา
เออ
เอ้ยตายแล้วข้าวสองกล่องชื่ออะไรพี่
ชยันครับ
พี่ชยัน
เคยกินข้าวสูงสุดกี่กล่องอะไรยังไงฮะกี่กิโล
ผมกินน้อยครับผมเป็นนักวิ่ง
อ๋อพี่เป็นนักวิ่ง
นี่คือคือกะมา
คือ
หา pre-workout ตรงนี้แหละ
คือจะมาหาทุเรียนอร่อยอร่อยกินนั่นแหละใช่ไหม
คิดว่าแค่สามขีดทุเรียนอย่างเดียวครับ
เขาหลอกมาว่างั้น
ไม่คิดว่าจะมีทุเรียนไอ้ข้าวเหนียวทุเรียนด้วย
โอ้
ไม่เป็นไรเราเป็นนักวิ่งยังไงเดี๋ยวเราก็ลีน
เดี๋ยวเราก็เอาออก
ชื่ออะไรครับ
ชื่อสุประเดชครับ
คุณสุภเดชเคยกินอะไรแบบเยอะๆมั้งไหม
กินข้าวประมาณนี้ครับ
เอาประมาณนี้
ข้าวสวยหรือข้าวเหนียว
ข้าวสวยครับ
อันนี้ข้าวเหนียวนะแล้วก็มีทุเรียนอีกสามแพ็คใหญ่
ครับ
หวานๆด้วยนะ
คิดว่าจะไปนอนบนนั้นไหมข้างหลังอะ
น่าจะไม่ได้ไปครับ
อ่าน่าจะไม่ได้ไป
ยี่สิบนาทีนะพี่ฝ้ายสัมภาษณ์ต่อ
อ่าชื่ออะไรคะพี่
เดชาพลครับ
เดชาพลปกติพี่ตัวเล็กกินเยอะเหรอ
ไม่เคยก็ลองดูครับ
อ่ะลองดูคือจริงๆไม่ใช่คนกินจุใช่ไหมแต่ว่าวันนี้อยากลองว่าเราจะทำได้หรือเปล่า ข้าวเหนียวทุเรียนหนึ่งถ้วยใหญ่ๆแล้วก็มีทุเรียนอีกประมาณหกภูด้วยกันไหวนะพี่นะ สู้นะพี่นะครับผมอย่าอ้วกเด้ออ่ะมาคนถัดมา
คนถัดมาคนนี้
ชื่ออะไรครับผม
อ๋อศักดิ์ครับ
น้องศักดิ์
สรศักดิ์เหรอ
น้องศักดิ์
น้องศักดิ์น้องศักดิ์ปกติทานเยอะไหมครับ เยอะอยู่ครับกินข้าวหมดหม้อไหมครับ
ตอนนี้กำลังสัมภาษณ์
หมดครับ
หม้อหม้อเท่าไหนครับ
คนเขาแข่งขัน
อ๋อหม้อใหญ่
คุณพ่อคุณแม่เอื่อมไหม ที่ลูกกินเยอะขนาดนี้
โอ้แต่วันนี้เป็นข้าวเหนียวทุเรียนนะ
เออคุณจุกจุกจุกสุดๆเลยอ่ะ
ใช่อันนี้สาวนี่ตรงกลางชื่ออะไรคะ
กินทุเรียนที
พี่นิกนะคะปกติชอบกินทุเรียน ชอบกินข้าวเหนียวทุเรียน
ชาติวันที่หนึ่ง
แล้ววันนี้คิดว่าจะกินหมดไหม เออ
เฮ้ยกินจนร้านบุฟเฟ่มองหน้ามาแล้วนะครับผม
มองว่าอะไรป่ะ
มองว่าอะไร
ทำไมกินเหลือ ไม่
ไม่ใช่บอกว่ากินจุนะ
กินจุจนต้องมอง
เออ
ว่ากินอะไรเยอะขนาดนี้อ่ะท่านสุดท้ายของเราชื่ออะไรคะ
ชื่อธีรเดชครับ
คิดว่ากินหมดไหมตรงนี้
แน่ใจครับอยากลองครับ อยากลอง
ไม่แน่ใจอยากลองตอนนี้ทุกคนอยากลอง
มาถามนี่ดีกว่าพี่ๆเตรียมตัวเลยถ้าคนแบบกินเยอะๆแล้วถึงขนาดแบบเป็นลมลงไปมันมีวิธีแก้ไขไงพี่
อ๋อ ก็ต้องอ่าประเมินเขาก่อนว่าเรียกให้เขารู้สึกตัวก่อนครับ แล้วก็อันดับแรกก็คือถามเขาว่าไหวไหมโอเคไหม แล้วก็อันดับสองก็คือให้เขาลุกขึ้นยืนก่อนยืดก่อน เพราะว่าการที่เรากินจุแล้วจนกินจนแบบแน่นท้องเนี่ย มันไม่ควรที่จะให้นอนใช่ครับ
อ๋อ คือจริง
แต่เพราะที่นอนมันยิ่งยิ่งจุก
ๆยิ่งจุก
ยิ่งแน่นครับ
คือจริงๆการการการที่เรามีเตรียมเอาไว้แค่ว่าถ้าจุกจนรู้สึกไม่ไหว แต่ไม่ได้หมายความว่าทานทุเรียนเยอะๆแล้วอันตรายใช่ไหม
ก็จะมุดส่งโรงโรงพยาบาลเลย
อ่า
กี่นาทีฮะจากนี้ไปโรงพยาบาล
อ่าห้าที
พูดพูด
อ๋อจะบอกห้าชั่วโมง
พูดเพื่อให้ผู้เข้าแข่งขันสบายใจแหละไม่มีอะไร
ใช่ว่ากินให้เต็มที่
ยังไงก็ค่อยๆถ่ายแล้วกันนะครับนะ
อ่าสนุกสนุกนะอย่าถึงขั้นต้องทรมานตัวเอง
โอเค และเสียงมันต้องหล่ออย่างนี้ตลอดเวลาไหมเวลาพูด
อ๋อเป็นปกติอยู่แล้วครับ
โอ้ยตายแล้วตายแล้ว โอ้ย
เป็นปกติอยู่แล้ว
อ่านะอ้าวโอเค
มา
เดี๋ยวเราให้สัญญาณกันไหมฮะ อีกเที่ยงตรงใช่ไหมโอเคอีกสามนาทีตอนนี้ให้หายใจลึกๆกันก่อนนะครับก็เอาเป็นว่าถ้ากินไม่ไหวก็หยุดกินดีกว่าเพราะมันอาจจะแอบอันตรายนิดนึงนะฮะ
ใช่
แล้วก็ห้า กินไม่หมดเราอ้วกใส่ถุงได้แล้วก็กินใหม่
ถ้าอันนั้นไม่ต้องกินแล้วทิ้งได้เลย
<laughs> เรามีถุงถุงให้ด้วยนะฮะเป็นถุงก๊อบแก๊ปไม่ใช่ให้ใส่ทุเรียนกลับบ้านนะหมายถึงถ้าเราไม่ไหวจนจะต้องอ้อออกมาอะไรอย่างนี้นะฮะ
ทิ้งได้เลย อ่ายังไงก็เอาสุขภาพไปด้วยเพราะว่าทุเรียนเขาก็มีฤทธิ์ร้อนทุกคนแล้วกินท่ามกลางอากาศร้อนๆเนาะ
อ่ะฮะ พี่กุ๊กครับถ้าทานไม่หมดอันนี้เอากลับได้เลยใช่ไหมฮะอ่าเนี้ยให้ผู้เข้าแข่งขันอยู่แล้วนะครับ
อ่า
นะฮะ ทานไม่หมดเอากลับบ้านได้เลยนะครับผม
ส่วนใหญ่จะทานไม่หมดเพราะอยากเอาไปฝากคนที่บ้าน
หุยเมื่อเช้ามาแจกทุเรียนอ่ะอันนี้ประมาณสองลูกได้นะเนี่ย
ใช่
เออประมาณสองลูกได้เนี่ย
อ่า
โอ้โหนี่ภูใหญ่มากเลยอ่ะ หนูหิวแล้วเหรอภูใหญ่มากเลยอ่ะ
โอ้โห
เทคนิคต้องกินข้าวเหนียวก่อนหรือทุเรียนก่อน
กินในถ้วยนะคะ กินในถ้วย
กินในถ้วยก่อนเนาะ แล้วถ้าใครยังไม่กินข้าวเหนียวทุเรียนมีฝั่งขวาตรงนู้นโอ้โหโคตรดีเมื่อกี้กินเป็นถ้วยหนึ่ง
ใช่อร่อยมากใช่ไหม เป็นไงอยากกินอีกว้ายชอบมากวันนี้มีทุเรียนหลายสายพันธุ์ใช่ไหมคะ
นกจิบนกจิบ ใช่ฮะแต่ของฝ้ายหมดแล้วนะเขาไม่มีเขาบอกมันเก็บไป
ฮะ นิสัยไม่ดี ก็เตรียมรถกระบะมาแล้วนะวันนี้เออ
อ่ะอีกสองนาที เตรียมเปิดน้ำเตรียมทำใจ
อุ้ยตื่นเต้น
เรามีการแข่งขันอย่างนี้ทุกปีใช่ไหมฮะที่วัดท่าไม้นะฮะเราก็จะมีการเป็นทำทานทุเรียนกัน
ใช่ อ่าเดี๋ยววันหลังเอาน้ำพริกมาให้แข่งกันกินน้ำพริก
ครับเออโอ้โห
นะ
เผ็ดออกหูเลยเธอ
ให้แข่งกันกินน้ำพริกบ้าง
นะฮะก็วันนี้ถือว่าเป็นวันแรงงานด้วยนะครับแล้วก็
ใช่
คนเราก็มาวัดท่าไม้แล้วก็เป็นการแจกทุเรียนให้กินเพราะว่าเริ่มเข้าเทศกาลทุเรียนละ
ใช่แล้ว อ่า
นะฮะก่อนที่จะไปอยู่ตามประเทศต่างๆคนไทยทุกคนต้องได้กิน
ใช่แล้ว ต้องได้กิน
คนใช้แรงงานต้องได้กิน
ใช่แล้ว
วันนี้ก็มารับกันเป็นคนลูกสองลูก
อุ้ย พี่บอยรู้ไหมทำไมคนเยอะขนาดนี้เพราะทุเรียนเป็นผลไม้ที่ราคาแพงเพราะฉะนั้นในวันนี้เนี่ยที่ทางวัดท่าไม้มีการแจกทุเรียนนี่คือการมอบของขวัญที่ดีที่สุดสำหรับเขาเลยนะ
ครับ ถูกต้อง ถูกต้องฮะเพราะว่าบางครอบครัวเนี่ยเก็บเงินไปซื้อกะปิน้ำปลาเกลือหมูห่มากาไก่กินนะฮะ
โอ้ ใช ใช่ตัวนี้ทุเรียนบางทีลูกเป็นพันอืม
ไปครับเชิญครับ
ครับผม
เดี๋ยวเราจะมาให้สัญญาณกันนะครับ คุณคุณทำอะไรฮะ
ตั้งกล้องตั้งกล้อง
คุณลง TikTok เหรอฮะอ่ามา รอพี่เขานิดนึงนะฮะ
อุ้ยมีสองกล้อง
อุ้ยสองกล้องเลยเหรอ
โอ้โห
โอ้ย
ไลฟ์สดด้วย
ช่องชื่ออะไรฮะช่องชื่ออะไร
ขนาด
ฮะ อีเกิล
อีเตอร์เอ็กคุง อีเตอร์เอ็กคุง
อีเตอร์เอ็กคุงครับ
อันนี้แชมป์สิบกิโลนะ
แชมป์สิบโลโอ้โหแล้วนั่งนิ่งไม่พูดเลย
โอ้โห
ตายแล้วพร้อมไหม
อุ้ย
ใครจับเวลาฮะ โอเคอยู่ข้างหน้านะฮะ ยี่สิบนาทีเท่านั้นนะครับเราจะตัดการแข่งขันนะครับ สู้ๆนะฮะทุกคนนะครับ
สู้นะคะ
ถ้าพร้อมแล้วห้าเขาดาวพร้อมกันสี่
เอ๊
สาม สอง หนึ่ง let's go
โอ้โหมาค่ะ พี่บอยเขาไม่เคี้ยวค่ะ
ดูดิโอ้โห
โอ้โห
บางเทคนิคบางคนก็จะกินทุเรียนก่อนนะฮะ
โอ้ พี่บอยคะทางด้านนี้ค่ะ
เจ๊อ้อย อ๋อเจ๊ก้อยแต่หาแล้วเจ๊เจ๊อ้อยมาไหน
เจ๊ก้อย เจ๊ก้อยค่ะ เจ๊ก้อยค่ะทุเรียนหมดไปแล้วหนึ่งถาดค่ะ
โอ้ my god
เจ๊ก้อยหมดแล้วหนึ่งถาดค่ะโอ้ my god
โอ้
โอ้ พี่พี่เอ็กพี่เอ็กพี่เอ็ก
โห เฮ้ยสักเร็วๆสักข้างหน้าเร็วมากเลย
โอ้โห
เอ่อพี่ๆกระทุ่มแบนรอเลยนะฮะเตรียม เตรียมเตรียมอะไรให้ดีเลยนะฮะ นี่คนนี้ข้าวเหนียวเนี่ยเรื่องใหญ่ไหนบอกหิวเร็วๆสิช้ากว่าคนอื่นเขา
ข้าวเหนียวเรื่องใหญ่นะคะ
น้ำเปิดไปหมดแล้วนะเธอ
อ่าเดี๋ยวเอ่อพี่ขาไม่เข้าใกล้ผู้เข้าแข่งขันนะคะพี่จ๋า
นี่ พี่จ๋า
พี่จ๋าถ่ายไกลๆนิดนึง
พี่ชัยยันตอนนี้ช้ากว่าคนอื่นเขาแล้วนะพี่ชัยยันนะ
นะคะ เพราะว่าถ้าเข้าใกล้มากเกินไปจะเป็นลบการรบกวนสมาธิผู้เข้าแข่งขันนะคะตอนนี้
โหดูดิ
นะคะเดี๋ยว
ฉายาสิบโลครับพี่น้อง
ฉายาสิบโลไม่ใช่แค่กินหมดนะพี่บอยเดี๋ยวเราต้องมาตรวจด้วยนะว่าเขากินกิน
ถ้าเขากินหมดก่อนคนแรกได้อะไรคะเนี่ย
ได้ได้ได้ใจไง
หนึ่งหมื่นบาท
อุ้ย
หมื่นอ่าที่สองห้าพันนะฮะที่สามสามพันบาท
สามพันบาทมีเงินรางวัลด้วย
หนึ่งหมื่นบาทกับทุเรียนกิน
ทำไมเราไม่แข่งอ่ะ
ไป
ทำไมเราไม่แข่งอ่ะเออข้างหน้านี่นะคะเขาใส่เต็มด้านหลังจะเป็นแนวค่อยๆเป็นค่อยๆไป พี่
แล้วก็คือการกินจุกินเร็วต้องไม่เรียบร้อยเนาะ
ใช่พี่บอยเดี๋ยวให้จะบอกว่าในที่สุดเราก็ต้องมาตรวจนะว่าผู้เข้าแข่งขันเรากินเกลี้ยงกินกินหมดจริงหรือเปล่า
ด้านหลังนี่คือเหมือนมางานพบญาติแล้วก็มานั่งทานแบบสบายๆค่อยๆทานทานไม่หมดก็เอากลับบ้าน
ก็ ค่อยๆทานนะคะค่อยๆ เออก็ค่อยทานแต่เข้าใจเข้าใจได้อยู่
นะ พี่ธีรเดชนี่เหมือนกินข้าวอยู่กับลูกแล้วก็อ่ะกินเยอะๆนะลูกนะ
อ่า ชิวๆ
ชิวๆ
นะคะ แต่ว่าพอตื่นเต้นแล้วมือมันจะสั่น อ่ะพี่สายอย่าบังพัดลมนะจ๊ะเดี๋ยวผู้เข้าแข่งขันหงาย
เธอเร็วๆกิรติ
นะคะ อย่าบังพัดลมจ้ะแม่
อย่าบังพัดลมนะครับตอนนี้ผู้เข้าแข่งขันเรา
แม่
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 ผมแม่เปียกไปหมดแล้วหลบพัดลมหน่อย
แม่ต้องหลบพัดลมค่ะแม่
โอ้โหเปียกไปหมดแล้วทั้งหัว
เออนะคะตอนนี้ดูอาการแล้วผู้เข้าแข่งขันมีความตื่นเต้นมีความเครียด
เฮ้ยสักหมดละสักหมดละตอนนี้สักหมดหนึ่งถาดแล้ว
หมดหนึ่งถาดแล้ว หมดหนึ่งถาดแล้วเฮ้ย
เฮ้ยนี่ไม่ธรรมดา
ข้างหน้าทุเรียนเป็นถาดหมดแล้วค่ะหมดแล้วค่ะ
ฮะ
หมดแล้วค่ะ
ก้อยทุเรียนหมดแล้วเหรอ
ก้อยหมดแล้วค่ะตอนนี้เข้าข้าวเหนียวอุ้ยพี่บอยดูวิธีการกินของพี่ก้อยพี่ก้อยเข้าข้าวเหนียวใส่เอาน้ำตามเลย
โอ้
โอ้ my god
ผมว่าไม่เกินสิบนาทีแน่เลยว่าหมดแล้วว่า
ผู้คนเยอะมองไม่เห็นพี่น้อง
เอาข้าวเหนียวใส่แล้วเอาน้ำตามแล้วกลืนเลยไม่มีการเคี้ยว การย่อยอาหารเป็นหน้าที่ของกระเพาะเท่านั้น
โอ้โห
สุดยอด
ยอมแพ้ไหมพี่ฟุก
พี่บอย
ยอมแพ้มากดูดิ
แต่จริงๆเวลากินข้าวเหนียวนี้มันจะแค้นนะคะ
มันจะแค้นคืออะไรไปโกรธอะไรทำไมแค้นกันอ่ะ
ระวัง ระวังจะแค้นคอ นะคะโอ้สุดยอดพี่บอยนี่คือนี่คือนักแข่งมืออาชีพ โอ้ยด้านหลังก็ไม่ธรรมดา
ช่วยกินไหม
มาแล้วไปพี่
<laughs> ฝ้ายดูดิ
โอ้ยเป็นไง
ตอนนี้จะเป็นแบบกรอบๆแข็งกรอบนิดนึง
พี่
ฝ้ายชอบกินเนื้อทุเรียนแบบไหน
ชอบกินเนื้อห่ามค่ะ
เนื้อห่าม
เนื้อห่ามก็คือว่าไม่แข็งไม่นุ่มจนเกินไป
เนื้อเนื้ออกไก่ป่ะ
ใช่เนื้ออกไก่
ใช่ป่ะ
อย่างน้อยเรายังรู้สึกว่าได้กินโปรตีนจากอกไก่ ใช่ไหมไม่เกี่ยวอ่ะด้านหลังสู้เขานะพี่ยังคงใจเย็นอยู่นะคะเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเป็นยังไงบ้างพี่หายใจไม่ทัน
<laughs> โหตายแล้ว นักวิ่งเราตอนนี้นะฮะ
นักวิ่ง
แล้วมาดูครับสองคนนี้ใกล้เคียงกันมากเลยนะฮะโห
โอ้
ใกล้เคียงมากเลยนะครับ
โอ้
วิ่งฝั่งนี้มาเหนือว่ะไม่ถึงห้านาทีโอ้
โอ้
ไม่เคี้ยวไม่หมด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  หมดแล้ว
โอ้ย
สี่นาทีสี่วินาทีครับผม
สุดยอด
โอ้ที่สองนะตอนนี้กำลังหาที่สองหนึ่งหมื่นบาทได้ไปแล้วนะฮะ
ไม่ พี่นักวิ่งบอกว่าไม่ได้ชนะนะ
เดี๋ยววิ่งก่อน
ขอย่อยก่อน หาที่สองหาที่สองหาที่สองมาพี่ก้อย
โอ้
พี่ก้อยมา
พี่ก้อยมาอีกนิดเดียวห้าพันรออยู่ห้าพันรออยู่
โอ้ โอ้ย
กินน้ำกินน้ำขึ้นมา ที่สองครับผมหยุดยังไงวะ สี่นาทีห้าสิบเจ็ดวินาทีหยุดละ
โอ้โห
โอ้
หาที่สามค่ะ
หาที่สามครับ
ใช่ ที่สาม
ที่สามสามพันบาทรออยู่นะครับ
ที่สาม ที่สามยังไม่ค่อยมีแววนะ
ฮะ
ยังไม่ค่อยมีแวว
เป็นยังไงรู้สึกยังไงบ้าง พี่ชื่ออะไรนะชื่ออะไรนะ
พี่เอ็กซ์พี่เอ็กซ์
เอ็กคุณเอ็กเป็นรู้สึกยังไงบ้าง
รู้สึกอร่อยครับ
นี่
ไปถ้าไปต่อกินได้ไหม
ยังยังได้อยู่ครับ
กินได้กินได้
หูได้เลยเหรอ
เพราะจริงๆแล้วตรงนี้เขายังไม่อิ่ม
แล้ว อ๋อเหรออีกชุดหนึ่งก็ยังได้เหรอพี่ถ่ายพยาธิมั้งป่ะถ่ายพยาธิมั้งไหม <laughs> อย่าบังกล้องอย่าบังกล้องนะฮะ
พี่บอย พี่บอยแต่ตอนนี้นักวิ่งเรามือสั่น นักวิ่งเรามือสั่นมากตอนเนี้ยเหมือนเหมือนเขาต้องการต้องการจะวางมือ
ถามที่สองหน่อยพี่ก้อย
อ่ะพี่ก้อย
จริงๆไปต่อได้ไหม
ได้ชุดหนึ่งค่ะ ได้
ได้อยู่หนึ่งเหรอจริงเหรอโอ้โห
อันนี้เขากินเร็วแต่ไม่ได้กินอิ่ม
กินเร็วแต่ไม่กินอิ่มแต่แบบ
อ่าเร็วแต่ยังไม่อิ่ม
ถ้ากินแบบ ถ้ากินแบบลูกคุณหนูอย่างเงี้ยแล้วจะกินยี่สิบนาทีทันไหม
เน้นเร็ว นี่ไงลูกคุณหนูนั่งอยู่นั่น
<laughs>
แกค่อยๆละเมียดละเมียด
ใช่ คุณ คุณธีรเดชเขาอยู่ในตระกูลที่กิน
พี่บอย
เร็วไม่ได้
ตอนเนี้ยเหมือนคุณธีรเดชเขานั่งนั่งชมพวกเราว่าข้างหน้าทำอะไรกันเหรอ
ใช่ ใช่ถูกต้องเอ้ยนี่ก็เร็วนะ
ตอนนี้ที่สามเห็นแววอยู่นะ
เฮ้ยที่สามีอะไรเล่า เธอจ๋า
แต่ตอนนี้มีท่านหนึ่งนะคะที่ไม่ยอมนั่งรับประทานนะคะเขาขอยืนทานนะคะ
เพราะมันไปจุกไงพอนั่งปุ๊บกับกระเพาะมันไม่ได้ยืดนึกออกป่ะเขาก็เลยยืน
นักวิ่ง อ่าใช่ ยืนทานแล้วตอน ตอนนี้นะคะ
แล้ว แล้วก็ cardio ไปด้วยเพราะเขาเป็นนักวิ่ง
ใช่เป็นยังไงพี่หน้าตาอย่างนี้คืออะไรคะไหวไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งพูดกับฉันเขาบอกอย่างนี้อย่าเพิ่งพูดกับฉันนะเฮ้ยฝั่งนี้
อ๋อ พูดพูด
อันตราย
ข้าวเหนียวหมดแล้ว
ข้าวเหนียวหมดแล้วนะฮะอันตราย
อุ้ยแล้วเป็นคนกินทุเรียนเกลี้ยงมาก
คุณนันคุณนัน
พี่บอยกินทุเรียนเกลี้ยงมาก
เฮ้ยเขาก็คิดโอ้โหแล้วเป็นคนกินแบบถ้าเป็นแทะกระดูกก็คือหมาสะอึกนะฮะเพราะไม่เหลือเนื้อให้กินเลย
มาร้องไห้เลย
ใช่
ไม่เหลือฉันเลย
ก็คือเม็ดทุเรียนเขาสามารถไปทำพันธุ์ต่อได้เลย
ถูกต้องถูกต้อง ตอนนี้ด้านข้างเริ่มบอกแล้วนะคะแก๊ปเร็วๆแก๊ปตอนนี้ไม่เอาเกลี้ยงแล้วเอาเวลาแล้ว
ตอนนี้ไปสิบสามนาทีแล้วนะฮะเอ้ยไม่ใช่แปดนาทีเจ็ดเจ็ด
สิบสามนาทีค่ะ อุ้ยไปแล้วไปแล้วพี่บอย
เท่าไรอ่ะ
ห้าแตกแล้ว
ไหนบอกหิวอ่ะ
ห้าแล้ว
ไหนบอกหิว เนี่ย ตอนออกสตาร์ทก็เก่งใช่ ตายแล้วไหวไหมถ้าไม่ไหวไม่ต้องนะ
ถ้าไม่ไหวพอนะคะ
ถ้าไม่ไหวไม่ต้องพี่ๆพยาบาลเขาจะได้ไม่ต้องทำงาน
นะคะ
<laughs> เดี๋ยวต้องเปิดไฟฉุกเฉินอีก
พี่เป็นยังไงคะเรื่อยๆอร่อยไหม
อร่อยมากเนาะแต่อิ่มมากเนาะนี่นี่ขนาดเขาตัวใหญ่นะ
อร่อยนะคะ ค่อยๆทาน ใช่
สวัสดีค่ะ
ข้าวเหนียวน่าจะประมาณชามละหนึ่งกิโล
เกินบ้าวาฝ้าย
เนาะหนึ่งกิโล
หนึ่งกิโลหนึ่งจุดห้าเลยเหรอ
โอ้ยโอ้โห
หนึ่งจุดห้ากิโล ข้าวเหนียวอย่างเดียวหนึ่งกิโลกับกะทิกับทุเรียน
โอ้โหแล้ว พี่บอย แล้วเหมือนถูกแกล้งอ่ะทุเรียนสายพันธุ์ดีแงะออกมาเจอแต่เนื้อเม็ดอันนิดเดียว
เออ
จะบ้า
ตายละทำไมเราไปซื้อกินเม็ดใหญ่วะ
ตอนนี้นึกถึงทุเรียนชะนีขึ้นมาเลยอยากได้เม็ดใหญ่ๆบ้าง อันนี้เม็ดเล็กนิดเดียวเนื้อทั้งนั้น
เออร้านไหนเนี่ย
จากวัดเนี่ย
ทุเรียนร้านไหนฮะจากวัดเนี่ยฮะ จากวัดเลยนะฮะ
สวนเลยค่ะสวนของหลวงหลวงพี่เลย
สวนหลวงพี่เลยฮะ
โอ้เนื้อเยอะจริงๆวันนี้แข่งเสร็จปุ๊บเห็นทุเรียนคือเดินหนีอย่างเดียวนะคะ
เนื้อเยอะเกิน อ่า
เดินหนีอย่างเดียว
สุดยอดมากนะฮะ
อ่ะ
ฝั่งนี้ก็ดูดีอ๋อแต่ทีละหน่อยยังก็นี่คนเนี้ยคนเนี้ย
ไปเรื่อยๆ ช้าช้า
มาแรงว่ะ
ช้าช้าๆออกตัวแรงแล้วก็ออกมาแรงด้วย
ส่วนตัวเนี้ยออกตัวแรง ตอนนี้เงียบเลย
เงียบแล้วนะคะไม่ไหวแล้ว
แจกในถุงก๊อบแก๊ปไปที่เรียบร้อย
ไม่ไหวแล้ว นะคะโอ้โหพี่ดูดิพี่บอยน่าสงสารจริงนะแงะมาแต่ละเม็ดคือมีแต่เนื้อ
แล้วดูดิอีกสองคู่สุดท้ายยังใหญ่เลยอ่ะ
โอ้โห
ฝ้าย
ฮะ
มาดูน้องกีรติของผม คุณหญิงกีรติ บอกว่ากินเยอะกินจนไม่หยุดจนบุฟเฟ่ทุเรียนเนี่ยมองหน้า
เป็นไง
มองหน้าเพราะกินเหลือ วันนี้เขาจะกินแล้วถ้ามีคนอย่างน้องเขากีรติเนี่ยสักสิบคน
คุณ อ่า
พี่ว่าบุฟเฟ่ทุเรียนเจ๊ง
เจ๋งค่ะเพราะว่าคนที่กินบุฟเฟ่จะเป็นคนสายกินเรื่อยๆกินนานๆ
กินเรื่อยๆ
มาตั้งแต่
แต่จะไม่ได้
แต่ตอน
ก็จะได้ขอจบ
กินไว
นี้มันเลื่อยไม่ได้ไง
คลิปไว้ก่อนพี่น้อง
ใช่
เพราะมันมียี่สิบนาที
ถ้าชื่นชอบ
ถูกจะไม่ได้กินไว
กดไลค์กดแชร์กดติดตามมาเด้อ
ฝั่งนี้เป็นยังไงบ้างอ่ะพี่สารศักดิ์
คุณศักดิ์ไหวไหม
จะได้มีคลิป
ไม่ไหวแล้วใช่ป่ะ
ไม่ไหวแล้ว
พี่น้อง
ไม่เป็นไรไหวไม่ไหวหยุดดีกว่า
กินทุเรียนได้หนึ่งแพ็คหนึ่งแพ็คแล้วก็เกินครึ่งเกือบครึ่ง
ข้าวเหนียวประมาณสักสามร้อยกรัม
ใช่ประมาณสามร้อยกรัม
ไหนบอกกินข้าวหมดหม้อ
ไปแล้ว
มือสั่นไปหมดแล้วเนี่ย
<laughs> เจอ เจอข้าวเหนียวไปแล้วเนี่ยเออ
เออ กรรมฐานขึ้น